สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับอยู่กับผมเดอะมูนและวันนี้ผมก็มีหนังเรื่องหนึ่งจะมาเล่าให้ฟังนั่นก็คือชื่อเรื่องว่า Lifeforce เป็นเรื่องราวที่ว่าด้วยมนุษย์ที่ส่งยานอวกาศไปสำรวจดาวหางฮันเล่และก็ปรากฏว่าภายในดาวหางนั้นพวกลูกทีมที่ไปสำรวจก็ได้เจอกับความสยองขวัญเมื่อมีสิ่งมีชีวิตรูปร่างคล้ายกับมนุษย์ที่นอนนิ่งสงบอยู่บนนั้นจนทำให้เรื่องราวความสยองขวัญและความน่ากลัวมันตามมาและนี่คือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมดเรื่องราวเริ่มต้นมาที่ผู้การทอมคาสันแห่งกองทัพอวกาศอังกฤษพวกเขานั้นขับยาน MSS Churchill ไปสำรวจดาวหางฮันเล่แล้วเรดาร์เนี่ยก็ตรวจเจอวัตถุแปลกปลอมบนพื้นผิวดาวหางเดวิดที่เป็นลูกเรือคนสนิทของเขาเนี่ยก็เลยถามว่าเอาไงต่อดีทอมเนี่ยก็เลยบอกว่าเราจะเข้าไปสำรวจพื้นผิวดาวหางเพราะดาวดวงนี้จะปรากฏขึ้นอีกครั้งหนึ่งก็อีก76ปีข้างหน้านู่นเลยและจนกว่าจะถึงตอนนั้นเขาน่าจะแก่ตายไปแล้วจากนั้นทอมก็นำทีมลงไปสำรวจทำให้เห็นว่าพื้นผิวดวงดาวนั้นมีลักษณะคล้ายกับยานชีวจักรกลพอสำรวจไปเรื่อยๆก็ได้เจอกับฝูงค้างคาวที่ตายแห้งกรอบพร้อมกับสิ่งมีชีวิตลึกลับที่รูปร่างคล้ายกับมนุษย์ผสมกับค้างคาวที่มันยืนตายในลักษณะแห้งกรอบเช่นกันจังหวะนั้นทอมเนี่ยก็ได้รับแจ้งจากเชอร์ชิลว่ายานชีวจักรกลเนี่ยกำลังขยายตัวแต่ว่าทอมก็บอกว่าอย่าเพิ่งทำอะไรสังเกตการต่อไปก่อนจากนั้นทอมก็พาลูกทีมสำรวจต่อไปเรื่อยๆทำให้ได้เจอกับแคปซูลพยุงชีพที่ใส่มนุษย์เอาไว้เป็นเพศหญิงหนึ่งและก็เพศชายสองทอมกับเดวิดเนี่ยก็จ้องไปที่ร่างของหญิงเปลือยและก็ทำให้เกิดอาการลุ่มหลงเขาเนี่ยก็เลยบอกว่าไม่เคยเห็นใครสมบูรณ์แบบเท่านี้มาก่อนเลยแต่ว่าทอมก็บอกให้ตั้งสติหน่อยและก็บอกให้นำแคปซูลและก็ตัวประหลาดขึ้นไปสำรวจบนยาน30 วันต่อมาดร.โบคอฟสกี้ก็ไม่สามารถติดต่อยานเชอร์ชิลได้เขาก็เลยให้เจ้าหน้าที่ที่เก็บสัญญาณดาวเทียมตามหาทำให้ได้เห็นว่าเชอร์ชิลเนี่ยกำลังหลุดจากวงโคจรและก็ลอยเคว้งอยู่บนอากาศโบคอฟสกี้เนี่ยก็เลยส่งยานโคลัมบัสของนาซาไปกู้ชีพแต่พอเปิดประตูของยานเนี่ยเข้าไปก็เห็นว่าลูกเรือในยานไหม้เป็นจุณไปหมดแล้วเหลือเพียงแค่แคปซูลพยุงชีพที่ยังคงอยู่ในสภาพที่ปกติพวกเขาก็เลยนำแคปซูลมาที่สถานีวิจัยอวกาศแห่งราชอาณาจักรเพื่อจะไปทำการวิจัยดร.ฮานฟอร์ลาดาก็ให้ความเห็นว่าสิ่งมีชีวิตในแคปซูลนี้น่าจะตายไปแล้วเลยสั่งให้เจ้าหน้าที่ผ่าชันสูตรศพซึ่งระหว่างที่เตรียมรอผ่าตัดก็มีเจ้าหน้าที่คนหนึ่งเนี่ยเกิดลุ่มหลงในร่างกายของหญิงเปลือยก็เลยแอบสวมหน้ากากนิรภัยเข้าไปในห้องผ่าตัดและก็ลองสัมผัสไปที่หน้าอกของเธอก่อนที่หญิงเปลือยจะตื่นขึ้นมาและก็จูบเขาและเจ้าหน้าที่เนี่ยก็เริ่มมีอาการชักเกร็งโบคอฟสกี้เห็นภาพในกล้องวงจรปิดเนี่ยก็เลยรีบไปดูทำให้เห็นว่าเจ้าหน้าที่รายนั้นน่ะตายในลักษณะที่ผิวแห้งกรอบส่วนหญิงเปลือยเนี่ยก็พยายามจะเข้ามาจูบเขาและภาพนั้นก็ตัดมาที่ฟอร์ลาดาเขาดูกล้องวงจรปิดและก็เห็นว่าโบคอฟสกี้น่ะกำลังตกอยู่ในอันตรายก็เลยยกกองกำลังพลเข้าไปช่วยแต่ว่ามันก็ไม่ทันแล้วเพราะว่าเขาเจอกับโบคอฟสกี้ในสภาพที่อ่อนแรงส่วนหญิงเปลือยก็หายตัวไปแล้วฟอร์ลาดาเนี่ยก็เลยประกาศให้เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยน่ะคอยสกัดหญิงคนนั้นไว้เพื่อจะไม่ให้ไปข้างนอกและภาพเนี่ยก็ตัดมาที่หญิงเปลือยเธอเดินมาที่ล็อบบี้หน้าสำนักงานยาม3คนที่ได้รับแจ้งมานั้นก็เลยเข้าไปสกัดพวกเขาคิดว่าเธอเนี่ยเป็นบ้าก็เลยสกัดแบบที่เล่นที่หยอกทำให้โดนพลังจิตของหญิงเปลือยเนี่ยทำร้ายจนล้มลงจากนั้นผู้หญิงคนนั้นเนี่ยก็ทำลายประตูและก็หนีไปเมื่อเรื่องราวเนี่ยเริ่มบานปลายผู้การเคนหน่วยสืบราชการพิเศษเนี่ยก็เข้ามาที่สำนักงานเขาพยายามจะเค้นถามโบคอฟสกี้เกี่ยวกับข้อมูลของเธอโบคอฟสกี้เนี่ยก็เลยเล่าเท่าที่เขารู้ว่าแคปซูลของเธอเนี่ยสร้างมาจากวัสดุที่ไม่มีบนโลกและการทำงานของมันเนี่ยก็ซับซ้อนเกินกว่าจะเข้าใจ อีกอย่างหนึ่งก็คือเขาได้ยินเธอพูดภาษาคนด้วย แต่โบคอฟสกี้เนี่ยก็ไม่ได้พูดอะไรต่อ เขาบอกแค่ว่าอ่อนเพลียมากก็เลยขอตัวไปนอนพัก เคนเนี่ยก็เลยถามความเห็นจากฟาราด้าในฐานะของนักชีววิทยา ฟาราด้าเนี่ยก็เลยบอกว่าเรื่องนี้มันนอกเหนือจากความเข้าใจของเขาเหมือนกัน เขาเนี่ยก็เลยใช้ความเชื่อส่วนตัวของตัวเอง เขาเนี่ยวิเคราะห์ว่าผู้หญิงเปลือยคนนั้นทำลายเจ้าหน้าที่โดยการดูดพลังชีวิต มันทำให้เขานึกถึงแวมไพร์ ผู้การเคนเนี่ยก็เลยถามต่อว่าเธอเป็นแวมไพร์อวกาศหรือไง ฟาราด้าเนี่ยก็เลยบอกว่าเขาไม่รู้ เท่าที่รู้ก็คือเธอน่าจะเป็นภัยคุกคามร้ายแรงอย่างแน่นอน ตัดภาพมาที่หน่วยรบพิเศษ2คนที่กำลังยืนเฝ้าแคปซูลชายเปลือยอยู่ จู่ๆแคปซูลเนี่ยก็เกิดระเบิดออก และพวกเขาเนี่ยก็เดินตรงเข้ามาหาทหาร ทหารก็เลยจัดการระดมยิงใส่พร้อมกับโยนระเบิด ฟาราด้าและก็ผู้การเคนได้ยินเสียงระเบิดเนี่ยก็เลยตามมาดูทำให้เห็นว่าชายเปลือย2คนน่ะร่างเละไปแล้วฟาราด้าเนี่ยก็เลยบ่นว่ากำลังผ่าศพคนนี้ และตอนนี้มันก็เละไปแล้วจะผ่ายังไง แต่มันก็ไม่จำเป็นแล้วเพราะว่าเขาผ่าศพเจ้าหน้าที่อีกคนแทน จากนั้นหมอเนี่ยก็พาร่างของเจ้าหน้าที่มาทำการผ่าในห้องนิรภัย แต่ว่าระหว่างที่กำลังจัดการเขาเนี่ยก็ฟื้นขึ้นมา และก็ดูดพลังชีวิตจากหมอรายหนึ่งไป ผู้การเคนเนี่ยก็เลยให้ทหารจับตัวเข้าไปขังไว้ จากนั้นเคนก็ได้รับแจ้งจากตำรวจว่ามีคนเสียชีวิตที่สวนสาธารณะ เขากับฟาราด้าเนี่ยก็เลยไปยังที่เกิดเหตุทำให้ได้เจอกับศพของหญิงสาวในสภาพที่เหือดแห้งวัยรุ่น2คนที่เห็นเหตุการณ์เนี่ยก็เล่าว่าเขาเห็นเหยื่ออยู่กับหญิงเปลือย และไม่กี่นาทีต่อมาศพของเธอน่ะก็อยู่ในสภาพแบบนี้ ผู้การเคนก็ไม่รู้ว่าต้องทำยังไงต่อ ก็เลยฝากตำรวจไว้ว่าถ้ามีอะไรเกิดขึ้นแล้วก็ให้รายงานเข้าโดยตรง ส่วนศพของผู้หญิงคนนี้เขาจะขอเอาไปชันสูตรที่สถานีอวกาศ พอกลับมาถึงสถานีฟาราดากับเคนเนี่ยก็มาดูอาการผู้ติดเชื้อ โดยที่มีเซอร์เพอร์ซี่เลขานุกรมประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเนี่ยมาดูด้วย พวกเขาได้เห็นว่าเจ้าหน้าที่ที่ถูกดูดพลังชีวิตเนี่ยมีอาการคลุ้มคลั่ง แล้วร่างกายก็แห้งเหือดกลายเป็นขี้เถ้าเช่นเดียวกับหมอคนก่อนหน้านี้เหลือเพียงแค่ศพของผู้หญิงคนล่าสุดที่พอจะชันสูตรได้ แต่ว่ามันก็ไม่ทันแล้วเมื่อร่างของเธอเนี่ยเกิดอาการชักเกร็งและก็ระเบิดเป็นผงคาห้องผ่าตัด จากนั้นโบคอฟสกี้เนี่ยก็มาบอกฟาราดากับผู้การเคนว่าพบยานหลบหนีของเชอร์ชิลเข้ามาในชั้นบรรยากาศของโลก ก็เลยส่งเจ้าหน้าที่เนี่ยไปเก็บกู้ทำให้ได้เห็นว่าผู้การทอมเนี่ยยังไม่ตาย วันต่อมาโบคอฟสกี้เนี่ยก็เลยโทรนัดให้เขามาพบกับผู้การเคนและก็ฟาราดาผู้การทอมเนี่ยก็เล่ากับพวกเขาฟังว่าหลังจากนำแคปซูลและก็ซากศพของมนุษย์ค้างคาวเนี่ยขึ้นมาในยาน คอลินเจ้าหน้าที่สื่อสารของเขาเนี่ยก็มีอาการคลุ้มคลั่งเขาทำลายระบบสื่อสารก่อนที่จะแห้งเหือดและก็ตายในเวลาต่อมา และลูกเรือก็ทยอยตายไปทีละคน ซึ่งเขาเนี่ยก็แปลกใจมากว่าทำไมตัวของเขาเองถึงยังไม่ตาย เขาเชื่อว่าหญิงเปลือยคงมีเหตุผลบางอย่างในการไว้ชีวิตเขา อย่างไรก็ตามเมื่อยานลอยอย่างไร้จุดหมาย และก็เข้าสู่วงโคจรโลก เขาเนี่ยก็คิดว่าไม่ว่าอะไรที่อยู่ในยานมันไม่ควรจะอยู่บนโลก เขาเนี่ยก็เลยเผาทุกอย่างและก็ขึ้นยานฉุกเฉินกลับมา เขายังเล่าต่ออีกว่าจิตใจของเขาน่ะหมกมุ่นแต่กับเรื่องหญิงเปลือย เขาหวาดกลัวแต่ก็หลงไหลเธอ มันเป็นความรู้สึกที่เขาไม่สามารถจะอธิบายได้ ฟอร์ลาด้าเห็นว่าทอมมีอาการเพ้อ เขาก็เลยให้ทอมน่ะไปพักผ่อนที่ห้องพยาบาล โดยให้ผู้การเคนน่ะจ้องกล้องวงจรปิดเอาไว้คอยดูอาการเขา เวลาต่อมาโบคอฟสกี้เนี่ยก็มาแจ้งข่าวว่ายานจากดาวหางฮันเล่เนี่ยกำลังเข้าสู่วงโคจรของโลก และพรุ่งนี้ท่านนายกเนี่ยจะได้ประชุมเพื่อจะหาทางออก ตัดภาพมาที่ทอม เขานอนหลับและก็ฝันเห็นผู้หญิงเปลือยมามี something กับเขา เขาร้องโหยหวนและก็ตื่นจากความฝัน เขาบอกกับทุกคนว่าหญิงเปลือยเข้ามาในจิตใจของเขา และก็ดูดพลังของเขาไปอีกแล้ว ฟาราด้านะก็ถามว่าทอมสามารถสื่อสารกับหญิงเปลือยผ่านทางโทรจิตได้หรือเปล่า ทอมเนี่ยก็เลยบอกว่าเหมือนมีบางอย่างที่เชื่อมโยงเขากับเธอไว้ด้วยกัน เช้าวันต่อมาฟาราด้าเนี่ยก็เลยทำการสะกดจิตทอม เขาถามว่าตอนนี้หญิงเปลือยเนี่ยอยู่ที่ไหน ทอมก็เลยนิมิตแล้วก็เห็นภาพผู้หญิงเปลือยที่สิงในร่างของหญิงสาวคนหนึ่งที่มีชื่อว่าเอเลน เธอกำลังขึ้นรถโวโวสีขาวทะเบียน FMC 129R ไปกับผู้ชายที่ไม่ทราบชื่อ เขาเห็นเธอถกกระโปรงขึ้นและเขาก็หลุดจากภวังค์เขาบอกว่าตอนนี้เขาหมดแรงแล้ว ผู้การข่าวเนี่ยก็เลยให้เจ้าหน้าที่เนี่ยไปสืบหาเจ้าของรถดังกล่าว ต่อมาเจ้าหน้าที่ก็ได้แจ้งว่าชายคนดังกล่าวมีชื่อว่าเน็ตไวท์เน็ตได้บอกว่าเขาไปส่งผู้หญิงที่มีชื่อว่าเอเลนที่โรงพยาบาลจิตเวชทราวสโตน แต่ว่าเน็ตเนี่ยก็ไม่เล่าถึงเหตุการณ์ก่อนหน้านี้ เพราะกำลังอยู่ในอาการตื่นกลัวแล้วก็อ่อนเพลียอย่างมาก ต่อมาทอม เคน และก็เซอร์เพอร์ซี่นั้นก็ไปโรงพยาบาล และพวกเขาเนี่ยก็ได้เจอกับหมออาร์มสตรองผู้อำนวยการของที่นั่น ทอมเนี่ยก็เลยถามถึงผู้หญิงที่มีชื่อว่าเอเลน หมอเนี่ยก็เลยบอกว่าเธอเป็นพยาบาลของที่นี่ แต่ว่าตอนนี้เธอเนี่ยกำลังพักอยู่ ทอมกับเคนเนี่ยก็เลยขึ้นไปหาเธอบนห้อง พอไปถึงทอมเนี่ยก็ไม่พูดพร่ำทำเพลง เขาเข้ามาทำร้ายเอเลน และก็ถามว่าหญิงเปลือยน่ะยังอยู่ในนั้นหรือเปล่า แต่ว่าเธอก็บอกว่าไม่รู้ว่าเขาน่ะพูดถึงอะไร ทอมเนี่ยก็เลยจูบเธอทำให้เธอสลบไป ก่อนที่เขาจะบอกกับเคนว่าตอนนี้หญิงเปลือยออกจากร่างของเธอไปแล้ว พวกเขาเนี่ยก็ลงบันไดและก็มาหาหมออาร์มสตรอง พร้อมกับถามถึงคนไข้ที่มีรูปร่างอ้วนศีรษะโล้นและก็มีปานบนหน้า หมอเนี่ยก็เลยตอบว่าเขาชื่อเจฟฟรีย์ชาย เขาเนี่ยเป็นฆาตกรต่อเนื่องที่ถูกขังอยู่ในคุกจิตเวช ทอมเนี่ยก็เลยถามว่าหมอสามารถพาเขาน่ะไปเจอกับเจฟฟรีย์ได้ไหม หมอเลยตบบ่าเขาไปทีหนึ่งแล้วก็บอกว่าได้อยู่แล้ว ต่อมาพวกเขาเนี่ยก็ไปอยู่ที่หน้าห้องของเจฟฟรีย์เพื่อจะรอให้พยาบาลเตรียมยาระงับประสาทให้ เพราะว่าเจฟฟรีย์อาจจะเกิดการคลุ้มคลั่งได้ จากนั้นก็เข้าไปห้องขัง พร้อมกับถามหมอว่ายานี้เนี่ยมีฤทธิ์แรงหรือเปล่า หมอเนี่ยก็เลยตอบว่ามันไม่ร้ายแรงเท่าไหร่ พอได้ยินอย่างนั้นเคนกับทอมเนี่ยก็ช่วยจับหมอฉีดยาทำให้หมอเนี่ยชักดิ้นชักงอและก็หมดสติไป ต่อมาพวกเขาก็พาหมอมาที่ออฟฟิศก่อนจะเอาหมอไว้ที่เตียงผ่าตัด ทอมก็เลยขอให้พยาบาลเตรียมยาไว้3เข็ม และเขาเนี่ยก็พยายามปลุกหมอ ทอมเลยถามว่ามีอะไรในตัวคุณ แต่หมอเนี่ยก็ตอบไปว่ามันไม่ให้เขาคุยกับทอม ทอมก็เลยบอกให้เรียกหญิงคนนั้นมาคุย ก่อนที่เขาจะฉีดยาให้กับหมอเพิ่มอีกเข็มหนึ่ง แล้วเสียงของหมอเนี่ยก็กลายเป็นเสียงของผู้หญิง เธอบอกว่าไม่จำเป็นต้องฉีดหรอก เพราะมันช่วยอะไรไม่ได้ ทอมเนี่ยก็เลยถามว่าเธอต้องการอะไร หญิงเปลือยเนี่ยก็เลยบอกว่าเธอรักเขา และก็ต้องการจะอยู่กับเขา ทอมเนี่ยก็ถามต่อว่าเธอเป็นตัวอะไรกันแน่ ทำไมเธอมีรูปร่างเหมือนกับคน หญิงเปลือยเนี่ยก็บอกว่าที่จริงแล้วเธอเนี่ยไม่มีรูปร่าง ตอนที่ทอมเนี่ยเข้าไปสำรวจยาน เธออ่านใจของทอมว่าชอบผู้หญิงแบบไหน และก็ค่อยสร้างรูปร่างขึ้นมา ซึ่งเธอก็คือผู้หญิงในอุดมคติของทอม จากนั้นหญิงเปลือยก็ใช้พลังจิตบังคับให้เขาน่ะจูบกับอาร์มสตรอง ก่อนที่แสงสีฟ้าจะพุ่งออกมาจากร่างของเขา และลมเนี่ยก็พัดแรงทำให้เพอร์ซี่กับเคนน่ะล้มลง ส่วนทอมเนี่ยก็ร้องโหยหวนด้วยความเจ็บปวด เคนก็เลยพยายามจะรวบรวมสติ และก็เอายากล่อมประสาทน่ะฉีดใส่หมออีก2เข็มทำให้เหตุการณ์สงบลง และก็ดูเหมือนตอนนี้เซอร์เพอร์ซี่จะอาการหนักเข้าหัวฟาดพื้นและก็สลบยาวไปเลย และนั่นก็ทำให้เคนนึกขึ้นได้ว่าหญิงเปลือยคนนั้น สามารถย้ายร่างได้ผ่านทางกระแสจิต และเธอเนี่ยก็สามารถแพร่เชื้อแวมไพร์อวกาศได้แบบทวีคูณ เป็นไปได้ว่าเนี่ยอาจจะเป็นแผนของเธอ เพื่อจะลอยพวกเขาออกมาจากลอนดอน เธอจะได้จัดการกับทุกคนที่อยู่ในลอนดอนได้ วันแล้วทั้งคู่เนี่ยก็ขึ้นฮอกลับไปที่ลอนดอน โดยนำร่างไร้สติของหมออาร์มสตรอง และก็เซอร์เพอร์ซี่ไปด้วย ทางฝั่งของฟอร์ลาด้าเนี่ยก็ติดต่อผ่านทางนักบิน และก็บอกว่าตอนนี้เขารู้วิธีฆ่าผีดิบแล้ว พวกนี้น่ะเป็นอมตะ และชายเปลือย2คนหนึ่งก็ยังไม่ตาย มันเข้าไปสิงทหารที่ยิงพวกมัน แต่ว่าเขาก็ฆ่ามันด้วยเหลาเหล็กอาบตะกั่ว จากนั้นนักบินเนี่ยก็เปิดรายงานข่าวจาก BBC ให้กับทั้งคู่นะฟัง รายงานนะบอกว่าตอนนี้เมืองลอนดอนเนี่ยกำลังลุกเป็นไฟ ผู้คนเริ่มทำร้ายกันเอง และก็ยังมีแสงสีฟ้าลอยทั่วบนท้องฟ้า จังหวะนั้นก็มีเลือดออกมาจากปากของหมออาร์มสตรองและก็เซอร์เพอร์ซี่มันรวมตัวกันกลายเป็นก้อนเลือดและก็เรืองแสงคล้ายกับรูปร่างของผู้หญิงเปลือยพร้อมกับหันมามองทอมแล้วก็เรียกชื่อของเขาก่อนที่มันจะสลายไปทอมก็เลยบอกว่าตอนนี้เธอกำลังกลับไปเข้าร่างจริงของเธอเคนเนี่ยก็เลยถามว่าทำไมเขาถึงรู้ทุกอย่างเกี่ยวกับผู้หญิงคนนั้นทอมเนี่ยก็เลยเล่าถึงความจริงที่เกิดขึ้นในยานเชอร์ชิลที่จริงแล้วเขาเป็นคนปล่อยเธอมาเองและเขาก็มี something กับเธอพร้อมกับที่เธอน่ะดูดพลังของเขาเพื่อให้พลังของเธอน่ะกลับมาทำให้เขารู้สึกเชื่อมโยงกับเธอมาตลอดเขาเป็นคนทำลายอุปกรณ์สื่อสารและก็ปล่อยให้เธอดูดพลังของลูกเรือเคนเนี่ยก็เลยด่าว่าความลุ่มหลงของเขาเนี่ยกำลังสร้างหายนะให้กับโลกจากนั้นก็บอกกับนักบินให้จอดลงที่สำนักของนายกรัฐมนตรีเพื่อที่จะบอกนายกเกี่ยวกับวิธีการจัดการกับพวกผีดิบแต่พอไปถึงนายกเนี่ยก็ไม่ยอมคุยด้วยแถมก็ยังมีอาการเหงื่อออกและก็ผิวแห้งด้วยก่อนดูดพลังเลขาของตัวเองไปต่อหน้าต่อตาทั้งคู่เมื่อเคนกับทอมรู้แล้วว่านายกโดนสิงพวกเขาเนี่ยก็เลยหนีออกมาขึ้นเฮลิคอปเตอร์เคนเนี่ยก็เลยบอกให้นักบินจอดที่สถานีวิจัยอวกาศแต่ว่านักบินก็บอกว่านายกน่ะเพิ่งจะประกาศกฎอัยการศึกทำให้ลอนดอนน่ะถูกปิดตายและถ้าหากเขาน่ะบินเข้าไปข้างในอาจโดนยิงก็ได้เขาสามารถจอดได้แค่เขตกักกันเชื้อโรคเท่านั้นและเมื่อลงจอดทหารจากเขตกักกันเชื้อโรคน่ะก็มากักตัวพวกเขาไว้เพราะกำลังรอคำสั่งยิงขีปนาวุธจากนาโต้อยู่ทอมกับเคนเนี่ยก็เลยทำได้เพียงแค่มองเมืองกำลังถล่มก่อนจะชี้เคนดูแสงสีฟ้าเขาบอกว่าแสงนั้นคือชายเปลือยมันน่ะแพร่เชื้อให้กับผีดิบเพื่อจะไปดูดพลังของคนและก็รวบรวมพลังไปให้กับหญิงเปลือยคนนั้นก่อนจะส่งขึ้นไปกับยานชีวจักรกลเคนเนี่ยก็เลยถามว่าตอนนี้หญิงเปลือยอยู่ที่ไหนทอมเนี่ยก็เลยตอบว่าเธออยู่ที่ไหนสักแห่งในลอนดอนและกำลังเร่งให้เขาเนี่ยไปหาอยู่เพราะเธออยากจะได้พลังที่ให้เขาเนี่ยกลับไปคืนพอพูดจบทอมเนี่ยก็หายไปรู้โดยทีเนี่ยก็มีทหารมาแจ้งว่าทอมขโมยรถและก็หนีเข้าเมืองไปแล้วเคนเนี่ยก็เลยขอรถจากทหารและก็ขับตามเข้าไปแม้ว่าทหารจะเตือนไปแล้วว่าถ้าเขาเข้าไปอาจจะไม่สามารถออกมาได้อีกเขานะขับรถฝ่าฝูงผีดิบไปที่สถานีวิจัยแต่ว่าก็ไม่เจอใครนอกจากฟาราดาเคนเนี่ยก็เลยถามหาคนอื่นฟาราดาเนี่ยก็เลยบอกว่าทุกคนน่ะตายหมดแล้วบูคอฟสกี้เนี่ยก็ตายเหมือนกันเคนเนี่ยก็เลยถามต่อว่าทำไมเขาถึงรอดคนเดียวฟาราดาเนี่ยก็เลยบอกว่าเขารู้สึกเชื่อมโยงกับพวกผีดิบและเขาก็รู้สึกถึงพลังที่ไร้ขีดจำกัดทำให้เคนรู้ว่าเขาถูกสิงอยู่เคนเนี่ยก็ถามว่าทอมอยู่ไหนฟาราดาเนี่ยก็เลยบอกว่าตอนนี้เขาอยู่ในโบสถ์กับหญิงเปลือยอยู่และตัวของเขาเนี่ยกำลังจะไปจากที่นี่จากนั้นเคนเนี่ยก็ยิงฟาราดาทำให้ร่างของเขาน่ะทรุดก่อนที่แสงสีฟ้าจะออกจากร่างของเขาไปเคนก็เลยหยิบเหลาตะกั่วตรงไปที่โบสถ์เขาวิ่งผ่านศพมากมายก่อนที่แสงสีฟ้าจะมาดักเขาที่หน้าประตูและก็ปรากฏเป็นร่างของชายเปลือยชายเปลือยเนี่ยบอกว่าทุกอย่างจะง่ายขึ้นถ้าเคนยอมไปกับเขาแต่ว่าเคนก็ไม่ฟังเขาใช้เหลาตะกั่วแทงไปที่ท้องของชายเปลือยทำให้ฝ่ายนั้นร้องโหยหวนและร่างของเขาเนี่ยก็เปลี่ยนไปเป็นมนุษย์ค้างคาวก่อนที่มันจะสลายไปต่อมาเคนเนี่ยก็วิ่งเข้าไปในโบสถ์เขาเดินตามแสงสีฟ้าเข้าไปจนกระทั่งเจอทอมที่กำลังอาบแสงและก็เล่น something กับหญิงเปลือยอยู่หญิงเปลือยเนี่ยก็บอกกับเขาว่าจะเอาทอมเนี่ยไปอยู่ด้วยเพราะทอมน่ะเป็นส่วนหนึ่งของเธอมาตั้งแต่แรกเคนก็เลยพยายามจะเรียกสติเขาจากนั้นก็โยนเหลาตะกั่วไปให้ทอมเนี่ยก็เลยคว้าไว้แล้วก็แทงเธอจากด้านหลังจนทะลุมาหาตัวเองแล้วแสงสีฟ้าของทั้งคู่นั้นก็เปลี่ยนเป็นแสงสีแดงร่างของพวกเขาถูกยานชีวจักรกลดึงกลับไปและมันเนี่ยก็ไปจากชั้นบรรยากาศของโลกกลับไปยังดาวหางตามเดิมเหลือไว้เพียงแค่เคนที่ยืนอยู่ท่ามกลางซากศพและเรื่องราวทั้งหมดก็จบลงและเพื่อนๆล่ะครับคิดว่าหนังเรื่องนี้เป็นยังไงบ้างก็ลองมาคุยกันได้นะต้องบอกนะครับว่าหนังเรื่องนี้เนี่ยมันสร้างมาจากนิยายคลาสสิกที่มีชื่อว่า The Space Vampire นะครับซึ่งมีในเรื่องที่สนุกมากแต่ว่าติดตรงที่หนังนะครับมันอาจจะเก่าเกินไปนิดนึง ทำให้เอฟเฟกต์ของหนังนะครับอาจจะดูขัดหูขัดตาเราไปบ้าง และตัวของหนังนะครับมันก็เป็นอะไรที่ผมชอบนะ เพราะว่ามันนะครับมีไอเดียที่ฟุ้งสุดๆ คอนเซ็ปต์มันดีมากๆ เพราะว่าตัวหนังนะครับไม่ได้มาเชิงแบบว่าเอเลี่ยนบุกโลก แต่มันคือกองทัพผีดิบบุกโลกมากกว่า อารมณ์มันจะคล้ายๆ What If นะครับว่าถ้าหากเกิดซอมบี้ไม่ได้มาจากเชื้อไวรัส แต่มาจากนอกโลกเนี่ยมันจะเป็นยังไงส่วนความสยองขวัญความตื่นเต้นของระทึกขวัญน่ะอันนี้ก็มีนะครับแต่อาจจะไม่ได้เยอะเท่ากับหนังทุกวันนี้ เพราะอย่างที่บอกนะครับหนังมันเก่าแล้ว สมัยนั้นทำได้ขนาดนี้ก็ถือว่าสุดยอดแล้วนะฮะก็ถือว่าเป็นหนังเรื่องหนึ่งที่มีความเป็นแอคชั่น horror mystery และก็โรแมนติกไซไฟ thriller และก็เอเลี่ยนผสมผสานหลายๆอย่างเข้ามาด้วยกันนะครับจนทำให้หนังเรื่องนี้มันมีความสนุกความตื่นเต้น ความสยองขวัญที่ทำให้เรานะครับดูได้แบบไม่เบื่อเลย และสุดท้ายนะครับมันก็ทำคะแนนจากเว็บไซต์ IMDb ไปได้ 6.1 คะแนน ส่วนทางฝั่งมะเขือเน่านะครับได้ไป 58%และหากใครชอบนะครับอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อจะให้พวกเรามีกำลังใจในการทำผลงานต่อไปสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน และไว้เจอกันในเรื่องต่อไปครับ